ดูดีดูดีดูเหมือนแบบราคาประมาณนึงเลยอะ
ไอ้น้ำขึ้นมาด้วยนะอ๋อ
หัวมันคือเอียงได้อย่างนี้เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Mi More ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็กลับมาสู่ฤดูการทำความสะอาดบ้านอีกแล้ว deerma zq six ดอยนะคะ นั่นก็คือเตารีด เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป แต่นี่แล้วก็จะไปดูหัวแปรงของเขากันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> เฮ้ยแต่ดูใหญ่ดูแบบว่าดูดีอ่ะ
ดูดีดูดีดูเหมือนแบบราคาประมาณนึงเลยอะมีตรงนี้เป็นแท้งน้ำนะคะ ให้ใส่ มันก็จะมีปุ่มกดนะคะ กดปุ่มแล้วก็ดึงแท้งน้ำออกมาได้เลย เวลาเราใช้เนี่ยเราก็เปิดตรงนี้ เนี่ยแค่นี้เสร็จเติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดลงไปนะคะหัวนี้จะเป็นแบบนี้เราสามารถเสียบที่บ้านได้สบายๆนะคะ
Okay.
อันนี้นะคะเราก็แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหัวแปรงนะคะ ทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นฟองน้ำนะคะ เอาไว้ล้างพวกซิงค์หรือว่าพวกที่เป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะล้างได้สะอาด แล้วก็จะมีตัวนี้ที่หัวมันคล้ายๆกับฟลอยด์นะคะ เวลาเหมือนกับไอ้ที่เราไปขัดกระทะคราบแบบรุนแรงรุนแรงหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นหัวม็อบเอาไว้ถูพื้นนี่
Okay.
อันนี้ก็ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ก็อันนี้ไว้แปะกับผ้านะคะแบบนี้เลย แล้วก็หัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหัวที่เอาไว้ล้างพวกกระจกนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่เขาให้มาด้วยเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะคะ ข้อต่อทั้งหมด สาม ชิ้นก็เอาไว้ต่อจากเครื่องลงไปเวลาถูพื้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกระเป๋านะคะ เขาให้กระเป๋ามาด้วย
เสื้อกล้าม
ใช่ เอาไว้ใส่ไปถูบ้านจะได้ไม่สกปรก <laughs> เขาให้เอาไว้ใส่ของเวลาถือไปทำความสะอาดที่อื่นเนี่ยมันจะได้ถือไปง่ายๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายของสำคัญของเรานะคะ
Okay.
ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวเครื่อง deerma Multifunctional Steamer นะคะ ก่อนที่จะไปใช้จริงที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีอยู่สองรูปแบบเนาะ เวลาเอามาต่อจะมีแบบที่เป็นรูแบบนี้กับแบบที่ไม่ได้มีรูแบบเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีรูเล็กๆอยู่ข้างๆ เราดันตรงนี้เข้าไปนะคะเฉียงๆนิดนึง แล้วเราก็ค่อยบิดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เวลาออกก็บิดนิดนึงแล้วก็ดึงนะคะ ส่วนหัวหรือข้อต่อที่มีรูๆแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เสียบเข้าไปตรงๆให้มันตรงกับตัวสีเทาตรงนี้ได้เลย ชึบเรียบร้อยค่ะ เสียบเข้าไป ปึ๊บลงล็อกเรียบร้อยมาแล้วนะคะ เราก็จะมาลองกันอันแรกเนี่ยจะเป็นล้างซิงก์ก่อน เพราะว่าตอนนี้เคลอะมาก <laughs> กำลังอยากทำความสะอาดตรงนี้พอดีเลย ก็เลยใช้หัวนี้นะคะ ที่เป็นฟองน้ำมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงบนนี้นะคะ
Okay.
เขาจะมีไฟมาให้นะคะ พอเสียบปลั๊กตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่สีแดง แล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแปลว่าพร้อมใช้งานแล้วนะ ถ้าเกิดว่าจะเริ่มทำความสะอาดนะคะ ก็ให้กดปุ่มนี้ได้เลย แล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ไป
มันก็แบบรู้สึกดีขึ้นที่เหมือนได้ฆ่าเชื้อไปด้วยอะประมาณเมตรหนึ่งได้
ไอ้น้ำแรงมาก
<laughs> อย่าไปโดนนะคะทุกคนมันก็อุ่นๆอยู่
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถูตรงที่มีซิงค์อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่ามันมีน้ำส่งไปในตัวด้วย
อืม
ให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มาแล้ว
ชัดเจน แต่ว่าตรงนั้นมันขาวในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เฮ้ยแต่มันสะอาดนะ
ใช่ นี่พัดลมเสี่ยวหมี่ไม่เคยถูเลยนะ เคยดูดฝุ่นอย่างเดียว ยังเคย
แต่ว่าต้องหาผ้าสะอาดมาเช็ดอีกหนึ่งที
ใช่ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า
มันเอารอยดำออกไง โอ้สกปรกสุดๆ ช่วงนี้เชื้อโรคเยอะด้วย
อืม นี่เรียบร้อยก็สะอาดเลยนะครับ ที่ขัดกระจกก็มีไอ้น้ำขึ้นมาด้วยนะ อ๋อ ไม่ธรรมดา ไอ้ที่มันสกปรกเนี่ยอยู่อีกข้างนึง ลุย นี่เป็นไงกันบ้างครับผมดีกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวอินเสิร์ตแบบเก่ามาให้ดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มันก็ยังมีข้างล่างเนี่ยที่ยังไม่ออกนะ ก็จะต้องใช้มือขัดนิดนึงนะครับผม ถ้าเกิดว่ามี Mister Muscle เนี่ยก็จะดีกว่านี้อีกนะ
มาแล้วนะคะ ก็ไปถูกระจกกันมาเรียบร้อย เราก็จะมาถูพื้นกันต่อ นี่ตัวผ้าอันนี้นะคะเขาให้มาทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันนะคะ
อืม
เราเอาไปติดไว้ข้างล่างและหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายลงไปให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้เก็บไว้
Okay.
แล้วก็มีตัวนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ เอาไว้ใส่ตรงนี้ข้างล่าง นี่เราใช้ข้อต่อครบสามอันเลยนะคะ แล้วก็ต่อหัวเข้าไปเรียบร้อย แปะผ้าลงไปผ้าเนี่ยวางลงไปเฉยๆก็ติดเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ขอขยับมาใกล้ๆก่อน มีตรงนี้เอาไว้ใส่เขาบอกว่าเป็นเอ่อให้ใส่ essential oil box cap นะคะ เราก็จะเปิดตรงนี้แล้วก็ใส่ลงไป
Okay.
อ้าวพอดีเลย
เหมือนลูกอมจริงๆทุกคนห้ามกินนะ <laughs> แล้วก็แป๊กลงไปเราติดนี้ไว้ด้วยแล้วกันเพื่อความมั่นใจของตัวเองถุงซองสีน้ำเงินเมื่อกี้นะคะ
Okay.
เขาให้แถมมาในกล่องเลยนะคะ ไปดูการใช้งานเลยดีกว่าค่ะ หัวมันคือเอียงได้อย่างนี้เลย
โอ
ก็เหมือนกับไม้ถูพื้นที่แบบเราใช้ใช้กันเลย
้หมุนรอบเลย
ดีมากไม่ต้องขยับตัวเยอะ แล้วก็พื้นเนี่ยอุ่น อุ่นเลย
อืมฆ่าเชื้อโรค
ใช่ รู้สึกว่าบ้านสะอาดขึ้นมาสองระดับ ทั้งๆที่มองไม่เห็นเชื้อโรคอยู่แล้วก็ตาม
<laughs>
คนต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาจะ happy มากสำหรับบ้านที่แบบมีเด็กเล็กอะไรเงี้ยทำความสะอาดบอกให้ลูกวิ่งเล่นหรือว่าถูพื้นของลูก ให้ลูกนอนกลิ้งเล่นได้ แล้วก็ตามท่อนี้นะคะ เขาส่งน้ำไอ้น้ำความร้อนออกไปใช่ไหม เราก็อย่าเอามือไปจับอะไรมันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะอาจจะร้อนตัว เฮ้ย อาจจะร้อนมือ
โอเค
เฟบนี่ ถูไปได้สักพักหนึ่งนะคะ พอถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำถูพื้นเฉยๆเนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะทำให้เราเนี่ยมีน้ำถูพื้นได้โดยที่ไม่ต้องไปเอาผ้าไปชุบน้ำอะไรแล้วนะคะ ก็ยังให้ไอความร้อนกับเราด้วย ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ไหนลองใส่ถุงสีเหลืองทั้งหมดให้ดูหน่อย ใส่ได้ไหม
ใส่ได้นี่ไง
เฮ้ย ไม่ใช่
ไปเดี๋ยวจะพาเครื่องไปจ่ายตลาด
มาลองใส่ถุงที่เขาแถมมาให้ว่าจะใส่หมดหรือเปล่านะ
ด้วยความเป็นเรามันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เราก็พกพาไปไหนก็ได้สะดวกมากเลย แล้วก็เมื่อกี้นะคะลืมบอกไป ราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
แต่อันสุดท้ายนี้ไม่ได้รูให้นะครับ ไม่มีอะไรจะขัด
ไม่รู้จะไปขัดอะไรดีนะ ไม่งั้นต้องขัดโถส้วมโชว์แล้ว
<laughs> อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นรอย
ก็ อ้าวเหรอ
ใช่
เออใช่ เราว่ามันน่าจะขัดซิงค์นะเมื่อกี้
อืม เป็นไปได้
เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถเอาไปลองขัดกันได้ แล้วก็มาแชร์กันว่าเอาไปขัดอะไรแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
Okay.
สรุปของวันนี้ที่เราได้ทดลองใช้นะคะ ตัว deerma อันนี้ก็คือทำความสะอาดบ้านให้มันง่ายมากขึ้นเนาะก็ปกติที่เราใช้เนี่ยหลายๆบ้านอาจจะเป็นเอ่อเครื่องดูดฝุ่นหรืออะไรอย่างนี้ซะส่วนมาก ส่วนม็อบถูพื้นเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้ตัวที่มีไอน้ำพ่นออกมาแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะต้องการที่จะแบบเพิ่มการฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้กับอุปกรณ์หรือพื้นเนี่ยต่างๆภายในบ้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ แต่ว่าก็จะมีอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะยังต้องมีเสียบสายไฟเนาะ ก็อาจจะทำให้ใช้งานในที่แบบว่าห่างไกลปลั๊กได้ลำบากนิดนึง แล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเครื่อง
Okay.
steam ไอน้ำนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าไอความร้อนอะไรออกมาอย่างนี้ เวลาเราใช้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดสินค้าไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็อย่าลืมกด
Okay.
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้รอติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย